ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ มาเริ่มกันที่การงานของชาวราศีกรกฎกันนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีกรกฎก็คือดาวอังคาร การที่ดาวอังคารของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนราศีกุมเรียกได้ว่าเรือนของกุมตรงนี้เป็นภพเรือนแห่งมรณะแล้วก็อยู่เคียงข้างกับดาวเสาร์ความกดดันที่คงอยู่มันก็ทำให้การงานของคุณอาจจะเจอสถานการณ์ความตึงเครียดตึงมือรับมือรับผิดชอบเกี่ยวกับในเรื่องราวของอุปสรรคปัญหาต่างๆอยู่เยอะและก็ยังเป็นลักษณะของการที่จะต้องฝ่าฟันเกี่ยวกับการแข่งขันการต่อสู้การช่วงชิงกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน บางรายก็อาจจะหมายถึงการทุกข์การไม่สบายใจและก็ความรู้สึกกดดันเกี่ยวกับเรื่องการงานได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นสถานการณ์ด้านการงานของชาวราศีกรกฎนะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงมือสักหน่อย ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้องเหนื่อยยากหน่อยนะครับแต่สุดท้ายมันก็มีจุดสิ้นสุดลงแล้วครับหลังจากวันที่ 23 เมษายนในเวลา 17:10 น.เมื่อคุณเฝ้ารอจนครบหลังจาก 23 อิทธิพลของดาวการงานจะหลุดพ้นจากในภพเรือนมรณะอิทธิพลของความวุ่นวายเกี่ยวกับการงานของคุณก็จะถูกผ่อนลงไป เพราะว่าการที่เรียกว่าดาวอังคารยกเข้าไปสู่ในเรือนราศีมีนตรงนี้อิทธิพลของดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวการงานของคุณหลุดจากมรณะยังไม่พอนะครับนอกจากการที่หลุดจากมรณะแล้วความหมายของคุณเองนะครับของอังคารยังติดตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกด้วยเพราะฉะนั้นการที่ดาวอังคารติดตำแหน่งอุดมเกณฑ์แถมเป็นจุลจักรแบบนี้เท่ากับว่าการงานของคุณจะกลับมามีความรุ่งโรจน์มีความสำเร็จมีความรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกัน เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับภพนี้ก็คือภพสุภะซึ่งภพสุภะก็คือภพเรือนของความสำเร็จเพราะฉะนั้นการที่ดาวการงานของคุณโคจรไปอยู่ในภพความสำเร็จเท่ากับว่าการงานของคุณมีความราบรื่นดีขึ้นมีเรื่องราวของการขับเคลื่อนด้านธุรกิจและก็การงานเกิดขึ้นเป็นอย่างดีในความสำเร็จที่จะพุ่งทะยานให้คุณได้เติบโตขึ้นนั่นเองซึ่งนอกจากนั้นนะครับดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวแห่งความสำเร็จก็โคจรสลับเรือนกันกับดาวอังคารของคุณเรียกได้ว่าอังคารอยู่ในเรือนพฤหัสขณะที่พฤหัสอยู่ในเรือนอังคารแบบนี้เท่ากับว่าเป็นเกษตรสลับเรือนกันหรืออนุเกษตรนั่นเองครับส่งผลทำให้ดวงดาวทั้งสองดวงแข็งแรงเปรียบเสมือนกับเกษตราธิบดีกันเลยทีเดียวทำให้นะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานธุรกิจของคุณนั้นมีความสำเร็จเติบโตขึ้นอย่างดีมีเรื่องราวของโชคลาภและก็ความโชคดีใครคาดหวังงานใหม่ธุรกิจใหม่ก็จะเติบโตขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเอง ซึ่งถึงแม้นะครับหลังจากวันที่ 30 เมษายนดาวพฤหัสจะทำการยกออกมาจากเรือนการงานของคุณแต่ก็ยังอยู่ในจุดที่ดีอยู่พอพฤหัสเรือนแห่งความสำเร็จคือภพสุภะก็ยังโคจรเข้าไปสู่ในภพลาภะ ลาภะก็คือความเป็นโชคดี ความเป็นโชคลาภสิ่งที่ได้มาแบบง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวของชีวิตของคุณก็ยังมีการเติบโตและก็ความสำเร็จแบบก้าวกระโดดกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกัน ก็ต้องอดทนเฝ้ารอหน่อยนะครับในเรื่องธุรกิจการงานของคุณอาจจะติดติดขัดขัดสักนิดนึงตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่23แต่พอหลังจากวันที่23เมษายนเป็นต้นไปทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มถูกคลี่คลายเหตุการณ์ต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้นคุณจะได้พบเจอกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของชาวราศีกรกฎก็คือดาวอาทิตย์การที่ดาวอาทิตย์ของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของสุภะแสดงว่านะครับอิทธิพลของการเงินของคุณนั้นยังมีเกณฑ์การเติบโตมีเกณฑ์การที่คุณประสบความสำเร็จได้ดีอยู่เยอะเลยทีเดียวคุณสามารถหยิบจับทำอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถทำให้การเงินมีอิทธิพลของการที่จะลุล่วงไปได้หรือสามารถได้เป็นไปตามเป้าหมายของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่การที่ดาวอาทิตย์ของคุณโคจรร่วมกันกับดาวราหูเท่ากับว่ามันเป็นลักษณะที่เงินมีเข้ามาเยอะก็จริงมีเข้ามามากก็จริงแต่มันก็มีเกณฑ์การที่ถูกค้นทรัพย์ออกไปจากราหูนั่นเองครับเพราะฉะนั้นมันก็เปรียบเสมือนกับรายรับเยอะแต่รายจ่ายก็เยอะตามมาเช่นเดียวกันนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มคลี่คลายและก็ดีขึ้นนะครับเมื่ออาทิตย์จะยกย้ายกันเกิดขึ้นในวันที่13เมษายนหรือในวันสงกรานต์นะครับในเวลา 22:18 น.อาทิตย์ยกเข้าไปสู่ในเรือนเมษช่วงเวลานั้นแหละครับดาวการเงินของคุณจะติดตำแหน่งเป็นมหาอุดเลยทีเดียวก่อนหน้านั้นดาวการเงินของคุณเป็นอุจจาวิราชแต่พอยกเข้าเมษปั๊บเป็นมหาอุดคือจุดที่ยิ่งใหญ่มากทำให้ชาวราศีกรกฎเองสามารถมีการเงินที่สะพัดทำให้ชาวราศีกรกฎเองสามารถสร้างธุรกิจเกี่ยวกับการเงินที่เติบโตขึ้นพอภพเรือนตรงนี้ยังเป็นภพเรือนที่เรียกว่าเป็นกรรมะหรือการงานหรือธุรกิจอีกด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นมันก็เปรียบเสมือนกับการกระตุ้นให้ก่อเกิดความสำเร็จนั่นเองยิ่งก่อนหน้านั้นนะครับก่อนที่ดาวพฤหัสยังโคจรอยู่ในเรือนเมษอยู่พฤหัสอยู่กับอาทิตย์แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์อยู่เคียงข้างกับดาวพฤหัสความโชคดีจะบังเกิดขึ้นโชคดีเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องการงานนี่แหละครับทำให้การงานธุรกิจของคุณลงตัวเติบโตและก็สำเร็จเกิดขึ้นตามเป้าหมายนั่นเองเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเงินอยู่กับการงานนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆการลงทุนของคุณจะไม่สูญเสียเปล่าจะสามารถสร้างหลักปักฐานเกี่ยวกับการเงินให้คูณทวีเกิดขึ้นได้เลยทีเดียว ยิ่งพฤหัสเองโคจรไปในลาภะก็จะยิ่งส่งเสริมในเรื่องราวของโชคลาภได้ง่ายกว่านี้ซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นจุดจังหวะที่เรียกว่าดาวการเงินของคุณเป็นมหาอุด ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์การได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินก้อนโตได้เงินแบบฟลุกๆกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันก็เฝ้ารอแล้วก็ลุ้นได้เลยล่ะครับเพราะคุณเองก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีแล้วไม่ว่าจะเป็นการงานนะครับที่เริ่มขยับตั้งแต่วันที่23และก็รวมถึงในเรื่องของการเงินที่ดีตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของชาวราศีกรกฎกันบ้างสำหรับความรักของชาวราศีกรกฎก็คือดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวด้านปัตตนิหรือความรักของคุณการที่ดาวเสาร์ของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในเรือนมรณะก็อาจจะเป็นจุดเทียงหวะที่เรียกว่าชีวิตของชาวราศีกรกฎอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับเกี่ยวกับการที่คุณจะได้เจอกับใครที่ถูกอกถูกใจเข้ามาในช่วงเวลานี้สำหรับชาวราศีกรกฎที่ยังโสดอยู่นั่นเองเพราะคุณมีเหตุหรือโอกาสที่คุณยังผิดหวังอยู่ยังไม่ถึงเวลาของคุณนั่นเองครับที่ความรักจะลงตัวเกิดขึ้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในความรักของคุณล้วนแล้วแต่มีอุปสรรคอยู่โดยเฉพาะจังหวะที่ดาวศุกร์อยู่ร่วมกันเบียดเบียนคุณตรงนี้แต่พอหลังจากที่ดาวศุกร์นะครับหลุดพ้นจากการถูกเบียดเบียนนะครับเขาเรียกว่าหลังจากวันที่2ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับพอหลังจากวันที่2เหตุการณ์ต่างๆก็เริ่มทยอยบวกขึ้น ในเรื่องของความรักก็มีความเข้าอกเข้าใจกันมากกว่าเดิมคู่รักก็เริ่มรู้สึกว่าจะกลับมาคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นกว่าเดิมถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ต่างๆอาจจะยังรู้แล้วคลุมเครืออยู่ก็จริงครับแต่อย่างน้อยๆสถานการณ์โดยภาพรวมก็ยังอยู่ในทิศทางที่บวกดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง นะครับพูดง่ายๆก็คือยังมีความรักที่ประคับประคองไปกันได้อยู่และก็รวมถึงความรักที่ยังเป็นทิศทางที่บวกขึ้นตามลำดับถึงแม้ว่าจะเป็นลักษณะการบวกขึ้นแบบช้าๆเนิบๆก็จริงครับแต่มันก็ยังเป็นลักษณะที่อย่างน้อยๆมันก็ยังสร้างความรู้สึกดีๆให้กับคุณเกิดขึ้นได้บ้างนั่นเอง แต่สำหรับคนโสดนะครับก็ยังอาจจะอยู่อารมณ์ใน part ที่เรียกว่ายังต้องเงียบเหงายังต้องซึมเศร้าแล้วก็ยังต้องทุกข์อยู่กันต่อไปแหละครับแล้วก็ยังไม่เหมาะสมกับการที่คุณจะได้เจอคู่ที่ถูกอกถูกใจเข้ามาสักเท่าไหร่เช่นเดียวกัน เพราะสุดท้ายมันก็ยังไม่ค่อยลงตัวนั่นเองครับก็ต้องอดทนรอไปก่อนทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันก็จะมีเกณฑ์การคลี่คลายเกิดขึ้นในเดือนถัดไปนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกรกฎสำหรับในเดือนเมษายนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎนั้นในเดือนเมษาทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเข้าที่เริ่มเข้าทางเริ่มอยู่ในทิศทางที่บวกตามลำดับแล้วล่ะครับในเรื่องการงานอาจจะมีการรอช้าหน่อยเพราะอิทธิพลของการงานที่จะดีขึ้นแต่มันดีขึ้นแล้วก็ดีแบบก้าวกระโดดได้เลยก็คือจะต้องรอหลังจากวันที่23 เมษายนเป็นต้นไปนั่นเองทุกสิ่งทุกอย่างจึงจะเริ่มคลี่คลายกับสถานการณ์แย่ๆนั่นเองครับส่วนในเรื่องการเงินก็ยังขับเคลื่อนได้ดีอยู่แต่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของการใช้จ่ายที่อาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่ารายจ่ายยังเยอะหรือรายจ่ายยังมากเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ในเรื่องราวของการหารายรับก็ยังมากกับเขาได้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการเงินถือว่ายังดีตลอดทั้งเดือนกันเลยก็ว่าได้ส่วนในเรื่องของความรักก็ยังดีขึ้นแหละครับจังหวะต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างในเดือนนี้โดยภาพรวมก็ยังเป็นทิศทางที่บวกขึ้นกว่าเดิมอาจจะต้องระมัดระวังในวันที่1วันที่2เท่านั้นเอง เพราะหลังจากนั้นเหตุการณ์ต่างๆก็จะเริ่มคลี่คลายแล้วนะครับฉะนั้นเป็นบทสรุปที่เรียกได้ว่านะครับสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนเมษายนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีขึ้นและก็สามารถทำให้คุณมีความก้าวหน้าเติบโตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินและก็รวมถึงในเรื่องของความรักในทุกๆสิ่งในทุกๆอย่างถือว่าอยู่ในจุดที่เรียกว่าเหตุการณ์ต่างๆเริ่มเข้าที่เข้าทางและก็ลงตัวมากกว่าเดิมนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ